สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า เช้านี้ไปส่งน้องเนเน่เหมือนเดิมค่ะ ส่งกลับมาแล้วไปตลาดปากน้ำค่ะพี่น้อง เลยไปตลาดปากน้ำกับสาวน้อยมาค่ะ ว่าจะถ่ายคลิปให้เบิ่งพี่น้อง น้ำท่วมค่ะ ตลาดปากน้ำ น้ำท่วม น้ำกำลังไหลมาท่วมเลยอะ แล้วมือหนึ่งก็อุ้มสาวน้อยไปนำอยู่พี่น้อง ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งค่ะ ไปซื้ออันนี้มาค่ะ ไปซื้อหมูฝอย หมูเส้น หมูฝอย หมูหยองอะไรค่ะพี่น้อง หมูฝอย 180 บาทพุ้นนะพี่น้อง ถุงหนึ่ง ไปซื้อมาเนาะ แล้วก็หมึกกะตอยพี่น้อง 100 จะเอามาใส่แกงขี้เหล็กค่ะ กำลังต้มขี้เหล็กอยู่ อีกรอบหนึ่งก่อน ขี้เหล็กที่ซื้อมาตลอดนู่นล่ะค่ะพี่น้องจ๋า บ่ทันได้เฮ็ดอยู่ค่ะ มื้อนี้ได้ฤกษ์เฮ็ดแล้วจ้ะพี่น้อง <laughs> แล้วก็หอมถุงหนึ่งค่ะ 10 บาท แล้วก็แครอท ซื้อแครอทมาไว้ต้มให้สาวๆ กินพี่น้อง สาวๆ มักกินต้มแครอทค่ะ
แต่ว่าเขามีกิจกรรม
แล้วก็ผักค่ะพี่น้องจ๋า ผักเอามาใส่แกงขี้เหล็กค่ะ วันนี้จะแกงขี้เหล็กใส่หมึกกะตอยนี่แหละค่ะพี่น้อง หนังก็มีอยู่เด้พี่น้อง หนังเพิ่นต้มเปื่อยๆ เด้ค่ะ แต่ว่าบ่เอาเนาะ แม่บ่กินเนื้อเนาะ ก็เลยบ่เอามาค่ะพี่น้องจ๋า โอ้ย ว่าจะถ่ายบรรยากาศ ถ่ายวิวตลาด ถ่ายบรรยากาศตลาดปากน้ำให้เบิ่งก็บ่ได้ถ่ายเลยค่ะ น้ำท่วม เขาประกาศอยู่ว่าน้ำจะท่วมเฉียบพลันหั้นนะ เขาประกาศไว้อยู่ เขาประกาศเตือนอยู่พี่น้อง พอไปแล้วน้ำท่วมอีหลี ก็บ่ได้ท่วมหลายหรอก ท่วมประมาณ
และตอนนี้นะ
ประมาณหน้าแข้งหนึ่งนี่แหละกำลังท่วม แต่ว่าท่วมตลาดเลยพี่น้อง มือหนึ่งก็อุ้มสาวน้อยก็เลยบ่ได้ถ่ายหยังเลยค่ะ <laughs> ต้มผักอยู่ ไปเบิ่งก่อนเนาะค่ะพี่น้องจ๋า นี่จ้ะพี่น้องคะ ต้มอยู่ค่ะ ต้มน้ำมันออกอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง มันขมค่ะ เขาบอกให้ต้มน้ำออกจากสองสามน้ำก่อนว่าซั่น เขาต้มแค่ลวกๆ มาซื่อๆ ว่าซั่นไหมค่ะว่า ก็เลยต้มน้ำก่อนเนาะ ต้มน้ำสักสองสามน้ำก่อนค่ะ แม่ค้าบอกว่ามันขม มันยังขมอยู่ เอาไปก็ไปต้มออกจากสองสามน้ำก่อนเด้อว่าซั่นแม่ค้าว่า ต้มก่อนพี่น้อง ยังพันได้แกงมื้อนี้ดอกค่ะ ต้มก่อนจ้ะ ทอดปลาหมึกกะตอยก่อนค่ะพี่น้องจ้า ที่ว่าจะเอามาใส่แกงขี้เหล็กล่ะค่ะ ขี้เหล็กบ่ทันได้แกงมื้อนี้ดอกค่ะพี่น้อง เบิ่งทรงล่ะ ทอดหมึกกะตอยไว้กินก่อน เทใส่เบิดโลด แบ่งมาทอดกินหน่อยนึงมาพี่น้อง ก็แบ่งไว้ใส่ไอ้แกงขี้เหล็กอยู่ค่ะ ทอดหมึกกะตอยกินกับข้าวดีกว่าสิ หิวข้าวอยู่เด้อพี่น้องจ๋า โอ้ย ว่าจะแกงขี้เหล็กกินเช้าซะหน่อย ลืม คือพ้อว่าแม่ค้าบอกว่ามันขมอยู่ กลับไปต้องเอาไปต้มน้ำสักสองสามน้ำก่อนเด้อ ลืมคือพ้อ <laughs> ได้แล้วค่ะ หมึกกะตอยแม่เสร็จละ ค่ะ หมึกแม่ แม่มักกรอบๆ ใหม่ๆ หน่อยๆ เนาะพี่น้อง นี่ค่ะ น่ากินไหมคะ ออกจากใหม่หน่อยนึงเนาะ เพราะว่าแม่ชอบค่ะพี่น้องจ๋า แม่จะต้มมาม่าเด้อค่ะ บัดนี้พี่น้องจ๋า มาม่าเส้นหมี่ค่ะ ใส่สองห่อ สองห่อนะคะ ใส่เครื่องปรุงไปพร้อมเลย ทำง่ายๆ อาหารง่ายๆ ข้าวโพดอ่อนค่ะพี่น้อง ใส่เข้าไปจ้ะ ข้าวโพดอ่อน ใส่เข้าไป ใส่โบโลน่าเข้าไปด้วยหนึ่ง ใส่เข้าไป ค่ะ ค่ะ ใส่หอม ใส่ผักหลายๆ ค่ะพี่น้อง ไม่ใช่อันนี้เหรอ ได้ เดี๋ยวแม่ไปทำให้ นี่ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ เสร็จเรียบร้อยก็ปิดไฟ นี่แหละค่ะ ง่ายๆ ต้มมาม่าแม่
วันนี้เรา
เสร็จแล้วค่ะพี่น้องจ๋า มาม่าแม่เสร็จแล้วค่ะ
เพราะเราอยู่กันที่เมกา
เพิ่งนึกได้ว่ามีข้าวโพด มีข้าวโพดอยู่ในตู้พี่น้อง อยู่ในตู้เย็น ก็เลยไปเอาข้าวโพดมาต้มใส่ด้วยค่ะพี่น้องจ๋า เห็นบ่ สูตรมั่วๆ ของแม่ต้มมาม่าใส่ข้าวโพด
สามตัวเลยนะ สามตัว
แซ่บอยู่เด้อจ้ะ อร่อยไปอีกแบบค่ะพี่น้อง อันนี้ก็หมึกกะตอยค่ะ หมึกกะตอยเค็มๆ พี่น้อง
เขาทิ้งคำใบ้ไว้ คำใบ้ที่หนึ่ง
หมึกเค็มคัก
นี่คำใบ้ที่หนึ่งนะครับ ปลาฉลามจะไปแอบอยู่
มา ต้มมาม่าใส่ข้าวโพด
หมุนเวียนหัว เด็กๆ รู้ไหมว่าคือเครื่องไหน
ใส่ทั้งเม็ดข้าวโพด ใส่ทั้งแก่นข้าวโพดอ่อน
เดี๋ยว เดี๋ยว เด็กๆ จะต้องประชุมกัน ประชุมกันว่าอยู่ที่ไหน
อร่อย อร่อยนะ
พี่เบสคิดว่าอยู่ที่ไหน
อาหารง่ายๆ ค่ะ
ที่มีไฟ น้องบีคิดว่าเครื่องเล่นอะไรครับ เวียนหัว
อาหารจานเดียวง่าย
อ๋อ ที่เป็น เอ้ย ไม่ใช่ เครื่องเล่นเวียนหัวก็คือ เครื่องเล่นสีส้มด้วยปะ เราไปดู
มาม่าเส้นหมี่เนาะพี่น้อง
เราไปดูของจริงกันเลย เครื่องเล่นไหนกันแน่ตอนนี้เนี่ย
เส้น ต้มจนเส้นเปื่อยอ่ะโลด
เครื่องเล่นหมุนเวียนหัว
ไม่ใช่นี้เหรอ อ่ะ ขึ้นแม่เปิดให้
เจอแล้ว นี่ ใช่เครื่องนี้หรือเปล่า ลองสิ แถวนี้น่าจะมีปลาฉลาม
อร่อย
ดูสิ ดูหน่อยดิ วันนี้เรามาเข้าพัก
หมึกกะตอย เค็มพี่น้อง หมึกกะตอย
เพราะว่าเราอยู่ที่ ของศรีราชามีเตียงสอง
เอาไหมเอางี้ไหม
เข้าไปเลยครับ
เอาไหม
ชั้นล่างนี่ก็แบงค์นอน
เอา
ลิงไว้นอนมีบันไดขึ้นชั้นบนด้วยแต่สิ่งที่ว้าวที่สุด
เส้นมาม่าเปื่อย <laughs> ต้มนานไปหน่อย เอาเลยลูกหยิบเอาเลยค่ะ ระวังติดคอนะ
ขึ้นได้สองทาง ขึ้นทางนี้ แล้วก็มาทางนี้ ตรงเนี้ยเป็นบันไดขึ้นเตียงสองชั้น แล้วก็มาตรงนี้ เดี๋ยวก่อนนะ ไม้มันหมุนได้เหรอ
จ้า
อันนั้นก็หมุนได้ ใช่ไหมครับหมุน
แซ่บอยู่ได้เหรอหวานข้าวโพดพี่น้อง
วงล้อนี้ให้เราได้
ร้อนๆเลย
เพราะว่าเขาจะมีปุ่ม รูปวัวรูปไก่ ไข่คู่กับ คู่กับ
เมื่อเช้าได้ยินเสียงนางร้องนะ นางร้องไห้หนักเลย นางจะไปทำงานกับป๊าป๊า เมื่อเช้าจะไปทำงานกับป๊าป๊า นึกอะไรก็ไม่รู้
เป็นอะไรหนูฮะ ไปรับจ้างร้องไห้แล้วที่โรงงานเหรอฮะ
ต้มโดนเส้นมาม่าเปื่อยค่ะพี่น้อง
เปลี่ยนปากได้ด้วย โอ้
อร่อยแล้วเหรอ ส่วนน้ำฮ้อนๆแซ่บหลาย
ห้องพักของเราเลยนะ แต่เดี๋ยวนะบิงไบห้องพักของเรามีทั้งหมดกี่แบบครับ สามแบบ ห้องพักแบบที่สองจะเป็นห้องพักที่อยู่ในป่าเรียกว่า Pink Forest ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ
สิ่งหนึ่งที่พี่ชอบมากที่สุดนะครับใน Oppo Find X8 เนี่ย นั่นก็คือ AI Telephoto
Oppo Find X8 สำหรับนี่คือสุดยอดที่สุดแล้ว
อร่อยค่ะ แต่มันร้อน
โอเคครับทุกคน และตอนนี้เราก็มาถึง อุ๊ย อะไรไบร์ท ไบร์ทเจออะไร เจ้าลิง มีเจ้าลิง นี่ดูสิ รูปภาพห้องพักอ่ะ มันเป็นรูปแบบ เป็นรูปป่าไม้เลยอ่ะ มีช้างแล้วก็มีเตียงนอนสองชั้นอยู่ตรงนี้ มีชั้นหนึ่งชั้นสอง แล้วก็มีเตียงนอนของคุณพ่อคุณแม่อยู่ตรงนี้ และน้องไบร์ทกำลังขึ้นชั้นสองนะครับ ไบร์ทจะนอนแล้วเหรอ ถ้าขึ้นไปนอน หรือว่าขึ้นไปเล่นน่ะ ไปทางเดียวกันได้เลยครับ เพราะว่าเขามีประตูเชื่อมต่อไปทางเล่นได้
อิ่มมังไว้ลูก
ออกดอกเลยเหรอ
แม่กินเอง
ไหนทำไงครับอันนี้ลูกมะนาว ออกผลออกดอก
อร่อย
ลูกมะนาวจะไปทางไหนอ่ะ
ส่งน้องเน่ๆมื้อเช้านี่มันมีเด็กคนหนึ่งพี่น้อง
แล้วก็มีลูกบอล
เป็นไข้อ้วก
เข้าแล้ว ยิง
นั่งเล่นอยู่หันหากตั้งสองสามรอบ
ใช่ไม่เก็บเขาจองห้องนี้แต่
ก็บ่เอาหลานเมื่อบ้าน
ห้องเต็มเราก็เลยไปนอนห้อง
ครูบอก
ห้องซันชัย
ให้เอากลับก็บ่เอากลับ
ห้องซันชัยเป็นสี
อ้วกเฉยๆเพิ่นว่าหายดีแล้วอ้วกเฉยๆสั่นโอ้ยก็เลยบอกเน่ๆอย่าไปอยู่ใกล้นะลูกว่า
มีสไลเดอร์ด้วยมิ้ง พักที่นี่นะครับจะเป็นห้องพักที่มีสนามเด็กเล่นแบบส่วนตัว
โอ้ยเนาะ น่าสงสาร
อยู่คู่กับเตียงสองชั้นเลยทำให้เด็กๆที่มาพักที่เนี่ยสนุกมากๆนี่แม่
ที่เห็นอยู่หันนั่งเล่นอยู่หันกัน
ไม่คิดตรงนี้จะ
หากสามรอบอ่ะพี่น้องสามรอบอ่ะคิดเบิ่ง
ห้องพักจะมีรูปที่แตกต่างกัน
ก็เลยบอกเน่ๆอย่าไปอยู่ใกล้เด้อล่ะเด้อวะ
เตียงทะเลก็จะเป็นรูปการ์ตูน
ยายก็บ่ยอมเอาเมือ
ดำน้ำ
โอ้
เกิดอะไรขึ้นครับ
หลานหากแล้วหลานก็หายบัดนี้ก็บอกว่าอ้วกเฉยๆไปหาหมอแล้วหมอบอกหายแล้วว่าซั่นเว้ยหายอีหยังสิมาหากซะดอก
อ๋อนี่เขาทำเหมือนแบบหิมะเลยเนาะ
แล้วบอกว่าเน่ๆอย่าไปอยู่ใกล้นะลูกนะ
แบบให้เล่นทุกห้องเลยอ่ะ ตรงนี้นะครับจะเป็นทางเข้าบ่อบอลเปิดดูเปิดดูนี่ ได้เลยครับเข้าบ่อบอลก่อนเข้าบ่อบอล นี่เด็กเล็กๆต้องชอบมากๆโอ้โห
แบบตา
เรานอนตรงนี้ได้เลยอ่ะ
อร่อย
โอ้ห้องนี้ก็ดี
เส้นกับเปื่อยคีบบ่ได้
ห้องนี้แนะนำเลยครับมานอนที่นี่เด็กๆต้องชอบแน่ๆเป็นห้องพัก ที่มีสนามเด็กเล่นในตัว
<laughs>
อุ้ยตรงนั้นเป็นที่หมุนๆอีกแล้ว เอาละครับเอาบอลขึ้นมาแล้วนะครับ ส่วน
อาแปไม่เล่นกับหลาน
ปกติตรงนี้เป็นทาง
<laughs> หลานกับห้อง
แต่อันนี้เป็นทางแบบเป็นลูกวิ่งออกมาพอวิ่งออกมาแล้วเจออะไร เจอเตียงนอนสองชั้นเรานอนตรงนี้ได้เลย
เมื่อเค็มแต่ว่าแสบอยู่ได้พี่น้องแต่ว่าเค็มไป
ตามหาสัตว์ทะเล
เค็มไปนิด
พร้อมไหมครับ ตามหาสัตว์ทะเลนะ หาให้เจอเลยนะสัตว์ทะเลมีทั้งหมด6ตัวนะครับ มาดูซิว่าใครจะหาได้เจอบ้าง
วัน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ตัวที่หนึ่งอยู่ไหนนะ ตัวที่หนึ่งอยู่ในบ่อบอลหรือเปล่า มุดเข้าไปเลยครับมีไหม นี่ในบ่อบอลถือว่า
เอ้า
อ้าว
อยู่ไหน
ขาอ่อนเหรอลูก
เขาจะว่ายน้ำหนีไปสัตว์ทะเลว่ายน้ำได้ไง
หรือว่าขาอ่อนเหรอคะ
ในลิ้นชักมีไหม
สาวน้อย
คำใบ้ที่หนึ่งนะอยู่ในรูปภาพอันใหญ่ สัตว์ทะเลอยู่ใน
ปันผาอยู่พี่น้องปันผาใช้แดดมื้อนี้มีแดดอีกแล้วค่ะสงสัยจะบ้าหนาวแล้วพี่น้องมั้ง
เจอไหม ใช่มีปลา
สมมติประกันสงสัยเบิดหนาวแล้วมั้งมีแดดอีกแล้ว
ปลาดาวเต่า นี่ เนี่ยแหละสัตว์ทะเลที่พ่อไอ้ตามหาหนึ่ง ปลาดาวสองเต่าสามเหลืออีกสามตัวครับเจอแล้วเหรอนี่
อืม
ไหนไหนไหน ม้าน้ ม้าน้ำม้าน้ำอยู่สี่ฮอตใช่ไหมสี่ตัวแล้ว ไหนไหนมีจริงเหรอ ไหนไหนโอ้ยใช่
อาหารจานเดียวของแม่ก็อร่อยอยู่เด้ค่ะมาม่า
ห้าแล้วเหลือตัวสุดท้าย
มาม่าใส่เม็ด ต้มมาม่าใส่ข้าวโพด
เพนกวินจริงไหม
ครั้งแรกคือกันล่ะค่ะพี่น้องก็แซ่บได้เด้อล่ะเนาะนั่นหวานข้าวโพด
ปลาวาฬจริงไหม ไหนพ่อขอดูหนะครับอ๋อนี่ไงเต็มเลย มีทั้งปลาวาฬมีทั้งเพนกวิน
อืม
โอ้โหดู